ช่วงกลางกุมภาครับ กลางกุมภา ถือว่าเป็นช่วงที่ทุ่งนานั้นจะมีเสน่ห์มากครับ ดอกจานนี่จะบานสะพรั่งเลย อย่างที่แปลงสมาร์ทฟาร์มครับ ช่วงนี้ดอกจานนี่จะบานสะพรั่ง ท่านไหนที่อยากจะมาเก็บภาพครับที่แปลงสมาร์ทฟาร์มเขื่อนมูลบน ดอกจานกำลังบานสะพรั่งเลย และอีกส่วนหนึ่งครับ แปลงนี้คือแปลงเปียกสลับแห้ง เป็นข้าวกข47ถึงวันนี้119วันครับ119วัน ยังไม่ได้เก็บเกี่ยวเลยครับ บางรวงนี่ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหมครับ บางรวงนี่ยังเขียว ยังไม่แก่ พูดง่ายๆว่ายังไม่เข้าสู่ระยะพระพึงที่สามารถจะเก็บเกี่ยวได้ สาเหตุที่ทำให้เขาออกรวงช้าครับ บางรวงก็ออกไม่สมบูรณ์ เนื่องจากปีนี้อากาศเย็นอากาศหนาวครับ ตั้งแต่ก่อนปีใหม่ ลากยาวมาถึงกุมภาเลย ซึ่งอากาศหนาวอากาศเย็นครับ จะส่งผลกระทบสำหรับต้นข้าว ที่แน่ๆครับที่เห็นชัดเจนเลย จังหวะที่เขาตั้งท้องออกรวงชนหนาวพอดี ออกรวงไม่สุดครับ ออกรวงไม่สุด เม็ดไม่ค่อยสมบูรณ์ และบางรวงก็ออกรวงช้า อย่างที่เห็นครับออกรวงช้า ซึ่งก็จะส่งผลให้อายุเก็บเกี่ยวยืดออกมา ซึ่งปกติเขาจะมีอายุเก็บเกี่ยวอยู่ราวๆ104ถึง107วันครับ แต่ถ้าเกิดอากาศเย็นอย่างที่ท่านเห็นครับ ท่านได้สัมผัสกัน ก็จะทำให้ต้นข้าวของเรานั้นการเจริญเติบโตจะชะงักครับ สตันครับ สตันแม้แต่ออกรวง ออกครึ่งนึงแล้วก็หยุด เม็ดลีบเยอะครับ เม็ดลีบเยอะ แต่เปียกสลับแห้งช่วยได้เยอะครับ จังหวะที่ข้าวกำลังเจริญเติบโต เปียกสลับแห้งเขาจะช่วยต้นข้าวนั้นทนหนาว สภาพแวดล้อมในนาข้าวจะดี ระบบรากเดินดี แต่ก็ดีลำต้นแข็งแรงครับ ไม่ค่อยเป็นโรค เปียกสลับแห้งแต่ที่แน่ๆครับ เกษตรกรจะต้องปรับครับ ปรับ ห่วงเวลาที่เราปลูกก็ดีหวานครับ ทั้งหวานทั้งดำอย่าให้เขา ออกรวงตั้งท้องชนหนาวพอดีครับ จะทำให้การออกรวงนั้นไม่สมบูรณ์ เม็ดไม่สมบูรณ์ ครับ ปรับนิดนึงครับ ให้ระยะตั้งท้องออกรวงอาจจะเลยหนาวไปสักหน่อยนึงครับ ให้มาตั้งท้องสร้างไตประมาณสักช่วงกลางกุมภา ครับ ช่วงนี้ครับอากาศเริ่มที่จะร้อนขึ้น อากาศเริ่มร้อนขึ้น ข้าวส่วนที่ออกรวงไม่สุดเขาก็เริ่มครับเห็นไหมครับ เริ่มที่ออกรวงต่อเม็ดยังเขียวอยู่เลย อายุเก็บเกี่ยวก็จะเลื่อนมาอีกประมาณสัก 1-2 สัปดาห์เลย ครับ นี่คือ การปลูกข้าวชนหนาวครับ ก็ถือโอกาส เก็บคลิปครับมาเล่าสู่เพื่อนๆฟังข้าวกข47ในแปลงเปียกสลับแห้ง